อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
ฝึกศิลปะการพูดเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำ กับต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ 023993224-5 หรือ 023937244
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม VCD เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์ มฤคพิทักษ์มีจำหน่ายแล้วที่ C1 Book ทุกสาขา และศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนรายการโดย บริษัทฟาโกพับลิชชิ่ง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ สร้างสรรค์บุคลิก พลิกคุณค่าชีวิต สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ HR Pro Link กลุ่มบริษัท HR Pro Link จำกัด สถาบันพัฒนาบุคลากรไวท์เฮอริเทจ และสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงรายการของเรานี่คือต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของรายการเก่งยกกำลังสามเนี่ยนะครับ มีหลายหลากหลายเลยนะที่พยายามเข้ามาในรายการเราช่วงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของครั้งที่แล้วที่เราพยายามจะพูดคุยเกี่ยวเรื่องของพรบนะฮะความปลอดภัยในการทำงานฉบับปัจจุบันนี้คือฉบับใหม่เลยล่าสุดเลยปี 54 นะครับจะมีผลบังคับใช้ในประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนกรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องที่เราต้องคุยอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะครั้งที่แล้วได้รับเกียรติจากทางท่านนายกสมาคมเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ใจกล้านะครับอีกท่านหนึ่งที่มาให้ความอนุเคราะห์ความรู้กับพวกเราคือท่านอาจารย์มนตรีวรภัทรทรัพย์นะครับซึ่งเป็นอุปนายกสมาคม เจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะฮะเรายังไม่พอนะครับท่านยังเป็นประธานชมรมเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วฮะเพราะว่าอย่างน้อยคือครั้งที่แล้วนี่ยังคุยกันไม่จบแล้วก็วันนี้แหละฮะจะเป็นวันซึ่งหลายท่านจะได้รับคำตอบนะครับว่าที่มาที่ไปในคำถามต่างๆนั้นจะเป็นประโยชน์กับพวกเราค่อนข้างจะมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะฮะที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในช่วงของสถานีทุนมนุษย์ในต้นแบบทุนมนุษย์และก็ทุนมนุษย์สร้างได้
ครับ
รายการของเราเนี่ยเป็นรายการซึ่งพยายามจะผลักดัน ให้สู่กระบวนการของ AEC ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในเรื่องการพัฒนาคน ครั้งที่แล้วที่อาจารย์สองท่านมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางสังคมให้ความสนใจมาก
ครับ
แล้วก็รู้ว่าเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเป็นเรื่องใหญ่นะครับอาจารย์ครับคำถามต่างๆที่มีสมาชิกโทรเข้ามาหลากหลายเลยมีเยอะมาก ผมขออนุญาตคุยกับอาจารย์สัก3คำถามเองเท่านั้นในวันนี้
ครับ
แต่อาจารย์ต้องตอบ
ครับตอบครับตอบ
นะครับคำถามแรกนะครับไม่แน่ใจนะครับขออนุญาตขอเรียนถามท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ก่อนนะครับหรือถ้าหากท่านอาจารย์มนตรีจะมีข้อมูลบางส่วนที่เป็นประโยชน์ด้วยผมอยากให้แลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ มีคำถามที่น่าสนใจก็คือปัจจุบันเนี่ยในพรบฉบับปัจจุบันก็คือเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน จะเริ่มใช้กรกฎานี้นะครับผมอยากเรียนรู้จริงๆเลยนะครับว่าสถานประกอบการเนี่ยควรจะต้องมีความรู้หรือเตรียมความพร้อมอย่างไร
ครับ ในเรื่องของพรบใหม่มานี่นะฮะ
ครับ
ที่จะมีผลบังคับใช้จริงๆก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม
ครับ
2554 นี้นะฮะ
ครับ
ในเรื่องของความแตกต่างก็มีขั้นตอนเหมือนกันแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมให้ทางอุปนายกเป็นคนชี้แจงเพิ่มด้วยกันนะครับ
ครับครับ
ครับในส่วนของพรบความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน
ครับ
ฉบับใหม่เนี่ยพูดว่าฉบับใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่ากว่าจะคลอดออกมาได้นี่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ครับผมครับ ครับ
นะครับในฉบับใหม่เนี่ยซึ่งมีผลบังคับใช้ซึ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว
ครับ
และมีผลบังคับใช้ก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม 2554 เนี่ย
ครับ
นะฮะตอนนี้ถามว่าพอบังคับใช้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละฮะ
ครับ
นะฮะถามว่ามันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะความเปลี่ยนแปลงของทั้งสถานประกอบการ
ครับ
ซึ่งก็จะมีนายจ้างเนี่ย
ครับ
นะฮะเป็นผู้ ต้องรับผิดชอบในสถานประกอบการ
ครับ
นะครับ ที่2ตามมาเนี่ยก็คือบุคลากรที่เกี่ยวกับ ความปลอดภัยในการทำงาน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ โดยที่กฎหมายแต่งตั้งเลยเนี่ยหรือกฎหมายกำหนดไว้ก็คือจปวิชาชีพหรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ
ครับ ครับ
นะฮะจปเทคนิค ขั้นสูง
ครับ
จปเทคนิค
ครับ
นะฮะจปบริหารนะครับ
ครับ
และก็จปหัวหน้างานนะฮะจะเห็นว่าบุคลากรเหล่านี้เนี่ยมีความรับผิดชอบซึ่งเป็นความรับที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับบังคับเลย
บังคับเลยครับ
มีโทษทางอาญาด้วยใช่ไหมอาจารย์
มีโทษทางอาญาด้วยครับเดี๋ยวโทษเนี่ยเราจะมาว่ากันตอนท้าย
ครับ ครับครับ
ดูว่าจะโทษมันเป็นลักษณะไหนแบบไหน
ครับแล้วคราวนี้นายจ้างจะต้องเตรียมความพร้อมหรือมีกระบวนการอย่างไรครับอาจารย์
นะฮะ โดยกฎหมายนี่นะครับโดยกฎหมายระบุไว้เลยว่าซึ่งโดยภาพรวมของกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกำหนดหน้าที่ของนายจ้างเนี่ยมีกำหนดบททั่วไปเอาไว้เลย
ครับ ครับ
ว่านายจ้างเนี่ยต้องมีการจัดการนะฮะจัด นะฮะและบริหารความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงานเนี่ย
ครับ อือฮึ
ในสถานประกอบการ
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของนะฮะสภาพแวดล้อม
ครับ
อุปกรณ์
อือฮึ
นะฮะรวมทั้งระบบบริหารต่างๆตลอดจนกระทั่งการรายงานที่ทางกฎหมายกำหนดไว้
ครับ แสดงว่าเราต้องจัดทำเป็นคณะกรรมการไตรภาคีก็คือมีทั้งฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายนายจ้าง เป็นคณะกรรมการความปลอดภัยเลยใช่ไหมครับ
ใน จุดตรงนี้เนี่ยนะฮะในรูปแบบของกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าสถานประกอบการเนี่ยที่มีลูกจ้างตั้งแต่50คนขึ้นไปเนี่ย
ครับ 50 คนขึ้นไปครับ
ต้องจัดตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานประกอบการ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีสัดส่วน
อืมครับ
ระหว่างนายจ้าง
ครับ
กี่คน
ครับลูกจ้างกี่คน
ลูกจ้างกี่คนมีกำหนดไว้ชัดเจนครับผม
อือฮึ ครับคือกรณีนี้คือกรณีที่องค์การบางองค์การซึ่งไม่มีสหภาพแรงงานก็จะมีการเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นองค์การซึ่งมีสหภาพแรงงานก็จะมีการแต่งตั้งโดยเฉพาะมาจากคณะกรรมการลูกจ้าง
ครับ ครับ ซึ่งในส่วนนี้จริงๆแล้วกฎหมายกำหนดไว้อยู่ในชัดเจนเลยว่าวิธีการคัดเลือก
ครับ อือฮึครับ
นะฮะตัวแทน นายจ้าง
ครับ
ซึ่งจะเข้ามาเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
กำหนดไว้ชัดเจน
อือฮึ
ก็คือการสมัคร
ครับ
การเลือกตั้ง
อ่าฮะ
การแต่งตั้ง
ครับ
และก็การรายงานให้กับทางส่วนราชการได้รับทราบ
เดี๋ยวนี้กี่เดือนครั้งอาจารย์
ไว้ชัดเจนครับ
3 เดือนครั้งต้องส่ง
ตอนนี้เนี่ยก็คือในส่วนของคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีการ วาระเนี่ยจะอยู่ที่2 ปี
2 ปีครับประชุมนี่คือ3
2 ปีครับ
เดือนครั้ง
ประชุมนี่ก็จะประชุมกัน
เดือน
เดือนละครั้ง
ละครั้งเดือน
เดือนละครั้ง
ครับครับอือฮึ
ละครั้ง
ครับผมอันนี้
ตัวเก่านี่3 เดือนครั้งเนาะอาจารย์ใช่ไหม
ไม่ฮะก็เดือน
เดือนละครั้งครับ
การประชุมคณะกรรมการเป็นเดือนละครั้งแต่การจัดส่งเอกสารไปทางหน่วยราชการคือ3
เดือนละครั้ง อื ม 3 เดือน
เดือนครั้ง
อืมครับครับ
3 เดือนเนี่ยนะฮะจปวิชาชีพ
ครับ
จะต้องรายงาน3 เดือนครั้ง
อ่าฮะ
นะฮะจปวิชาชีพเป็นหน้าที่ของจปวิชาชีพซึ่งกฎหมาย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีการกำหนดไว้ชัดเจน
ครับ
นะครับ ถัดมานะครับ ที่กฎหมายกำหนดไว้ในหมวดที่2เนี่ยก็จะไปพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการและการดำเนินการนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยชีวภาพสิ่งแวดล้อมในการทำงานซึ่งถามว่าการบริหารจัดการนี่แหละครับ
อือฮึ ครับ อือฮึครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของนายจ้างโดยชัดเจนเลย
ครับ
นะฮะซึ่งกำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสภาพแวดล้อม
ครับ
นะฮะการตรวจสภาพแวดล้อมก็เช่นการตรวจความร้อนในสถานประกอบการในที่ทำงาน
อืม ครับ
นะฮะการตรวจแสง
ครับ
นะฮะการตรวจเสียง
เสียงอ่าฮะครับ
นะฮะแล้วก็การตรวจในส่วนของสารเคมีหรือฝุ่นใน
ครับ
บริเวณสถานที่ทำงาน
อืม
นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นความหลากหลายที่พรบฉบับนี้เนี่ยพยายามให้กับสังคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับอย่างน้อยคือมีเขาเรียกเป็นกลุ่มคนอาสาที่ตั้งชมรมบริหารงานบุคคลก็ดีชมรมเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานก็ดีเนี่ยนะครับในทุกภาคส่วนเนี่ยโดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆก็จะมี ชมรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับช่วงต่อไปนี้นะครับเราจะมาดูภารกิจรวมทั้งทิศทางต่างๆในการทำงานด้านจปเนี่ยนะครับว่าในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยต้องดำเนินการอย่างไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับพักสักช่วงหนึ่งครับ